โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะใน GAP Random นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map World Hard Game นะครับผมใช่ <laughs> เออซึ่งเกมเกมนี้นะฮะ เราจะต้องหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางแล้วไปยัง checkpoint ต่อไปให้ได้นะครับผมใช่ ซึ่งจุดสีแดงคือจุดของผมเอง และจุดสีเขียวคือจุดของเพื่อนๆคนอื่นที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างลายตามากเลยนะ <laughs> มันสามารถ hide player ได้ไหมอ่ะ hide ได้นะครับ โอเค เราจะเห็นแค่เรานะ อย่างนี้ดีกว่าเยอะนะครับ จะได้ไม่ลายตาเนาะ โอเคทั้งนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ไปลุยฮึบฮะฮะโอ้ย แย่ชะมัดเลย โอเค โอเค ผมรู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เออ เฮ้ย ด่านแรก เยี่ยม ด่านที่สอง ว้าว อันนี้ก็ดูอ่ะอ่าฮะ ฮึบ อ่า ฮึบ เอ้ย โอเค โอเค เราต้องเก็บเม็ดสีเหลืองด้วยใช่ไหม เม็ดสีเหลืองนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไปทำไมนะฮะ แต่ว่าเขาให้เก็บเราก็เก็บย่า ผ่านไปอีกอุโออ่าเราต้องวนไปเก็บเม็ดสีเหลืองอ่ะฮึบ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 ยากนะครับเนี่ย เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าสักแต่จะวิ่งไปอย่างเดียวนะฮะ โอ้ย รู้สึกเหมือนตัวผมจะไวกว่าไอ้ก้อนสีฟ้าๆด้วยนะ โอ้ยยากกว่าทุกคน ฮึบ โอเค ต่อไปก็แค่หาทางกลับให้ได้ ฮึบอ้ายยาโอเค โอเค ได้แล้ว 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 หาทางกลับ หาทางกลับ กลับ ไม่ทัน โอเค ได้ไหม ได้ไหม พยายามเข้า มันจะกลับยังไงอ่ะทุกคน โอเค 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 ไป อืม ผมรู้วิธีมาเอาแล้ว แต่ว่าทางกลับนี้มัน อ่า โอ้ย ยิ่งใจร้อนยิ่งแย่นะครับทุกคน โอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอเค โอเค เราต้องไปแนวขวางเว้ย ไปแนวเฉียง ย่า easy อุ้ย ผมว่าอันนี้ง่ายกว่าที่แล้ว โอ้โอไม่ โอ้โอฮึบ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะต้องไปตั้งแต่ ตั้งแต่แบบ อย่างนี้ อ่ะ อ่ะ <laughs> เยี่ยม โอเค อู้ฮึบ อ่า ดูให้ดีๆ โอ้ย โอ้ย โอเค โอเค ดูให้ดีๆ โอ้ย อ่าฮะ เราแค่ต้องดูไว้ทุกคนว่าไอ้จุดน่ะมันจะไปอยู่ตรงไหน อ่าฮะ เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ checkpoint ใช่ปะสีเขียวๆเนี่ย ดูแล้วน่าจะใช่นะครับ ใช่ฮึบ โอเค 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 อ้าว เวรกรรมจริงๆ โอเค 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 ใกล้ละใกล้ละ ไล่ตามากๆเลยทุกคน checkpoint อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อึ๊บ ฮัด จา <coughs> น้ำลายติดคอทุกคนเมื่อกี้ โหเอ้ย อะไรวะ มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน ทำไมผมถึง ตายรัวๆเนี่ย จริงจังป่ะเนี่ย ผมเริ่ม ร้อนแปลกๆว่ะ ต้องใจเย็นๆทุกคน เพราะว่าถ้าเราร้อนเนี่ย มันจะทำให้จิตใจเราปั่นป่วนแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ผ่านเว้ย เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องใจเย็นๆนะครับ อืม ใจเย็นดุจ สายน้ำไหล อือฮึ นั่นแหละดี โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วผมควรจะไปยืนตรงไหน อ่าฮะ ปึ๊บโอเค ทำได้ทำได้ทำได้ อ่าฮ่าฉันทำได้แล้วแก แพ้ฉันแล้วอ้าวยังมีอีกนะครับ โอ้โห อันนี้ ฮึบ โอ้ย ฮึบ โอเคโอเค โอเคโอเค อ้าว อ้าฮ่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 า เฮ้ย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  ผมเริ่มไม่ไหวแล้วอะ โอ้ย เอ๊ะหรือว่าเราหยุดอยู่ตรงกลางได้วะทุกคน อ่านี่ไงมันจะมีจุดที่ยืนได้อยู่นะครับเป็นจุดหลิมหลิม ใช่ไม่ใช่ละ แล้วทำไมอันเมื่อกี้มันยืนได้วะ นั่นดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนได้นะครับ ใช่ไหมเออยืนได้จริงทุกคน แค่เมื่อกี้ผมกาผิดไปนิดนึงเฉยๆ อ่ายืนได้จริง ผมกาผิดเฉยๆเมื่อกี้ ไปเลยเยี่ยมแล้วเข้า checkpoint แล้วเว้ย ฮึบ เราต้อง ยากนะเนี่ย ยากนะเนี่ยเพราะมันต้องเก็บหลายเม็ดมากเลยอ่ะ โอ้ยแล้วต้องมาเก็บใหม่ โอ้ย อ้าวรอบนี้ไม่ต้องเก็บแล้วเหรอ เออ เราต้องวน เออเออเออ วนเออเออ อ วน วน เยี่ย คนมันเก่งว่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้ยรอบนี้ไม่ต้องมันไม่รีเม็ดเม็ดเขียวเม็ดเหลืองแล้วเว้ยทุกคน ปกติเนี่ย ปกติเนี่ยมันจะเรียงนะแต่นี้คือไม่เรียงละ อืม ผมเริ่มลายตาแล้วว่ะ ผมจะอ้วกกว่าทุกคน โอเค โออ่าแต่รอบนี้มัน ไม่ไอ้นี้ให้ไม่ checkpoint ให้ ฮึบ หรืออย่างนี้ไปเลยอ้าว ไอ้อย่างนี้ก็ได้นี่นา โอเค อ่ะฮะ ผมไปไกลเกินนะ สมองผมมันสั่งงานแล้วนะแต่นิ้วผมมันไม่ทำงานนะดิ ไอ้สมอง สมองสั่งงานแล้วแต่นิ้วไม่ทำงานทุกคน ตรามันเบลอผมจะอ้วก ฮึ No checkpoint ก่อนเลย มันเช็คมันมันจะบันทึกให้ไหมอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ฮึบ ฮึบ อื้อฮือฮือฮือฮ่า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 ชนะแล้วไม่เล่นแล้วทุกคน ผมไม่เอาแล้ว <laughs> เหนื่อยโคตรโคตร เออถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วอยากให้มี part ต่อไปนะครับอยากให้ผมมาตะลุยเกมนี้ต่อก็ ฝากกดไลค์แล้วก็ คอมเมนต์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับให้กำลังใจผมถ้าเกิดว่า มันมากพอกำลังใจมันมากพอผมจะกลับมาเล่นอีกแต่ถ้าไม่มากพอผมก็จะปิดโปรเจกต์นี้ไปเลยนะครับสำหรับ map นี้ผมจะไม่เล่นอีกเลยตลอดชีวิตนะครับ <laughs> ยากเกินตอนแรกก็คิดว่ามันจะง่ายๆนะครับแต่พอเล่นเข้าจริงๆแล้วเนี่ย สมองอ่ะมันสั่งการแล้วเว้ยสมองมันบอกให้เราทำแต่ว่านิ้วมือมันไม่ขยับนะฮะเคยเป็นปะเออ มันแย่มากเลยทุกคนรู้สึก ตัวเองอ่อนด้อยมากเลยสำหรับแมปนี้นะครับตอนเห็น เอ่อ ตัวอย่างเกมอ่ะมันก็คิดว่าง่ายๆยังไงเราก็ทำได้แต่พอเข้ามาลองจริงๆแล้วเนี่ยยากจริงนะครับผม ใช่ เดี๋ยวลองเปิดดูดีว่ามีคนอยู่ที่ด่านนี้ไหมไม่มีเลยเว้ยไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาผ่านไปกันหมดแล้วหรือว่าเขายังมาไม่ถึงนะฮะ <laughs>